มาดูกระทะไหม้จ้า ขัดยังไงก็ขัดไม่ออกนะคะ ก็เนี่ยพอดีเลยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเรามาพอดีพอดี ลองกันสักหน่อยนะ ลองกันสักหน่อย ใช้น้ำเปล่านี่แหละ ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลย เดี๋ยวมาดูนะคะ ออกไม่ออกเนี่ยนะคะ <laughs> เฮ้ย ว้าวอะ เอาแล้ว ออกแล้วทุกคน ออกแล้วค่ะ นั่นไง คือ เอาแล้วฟองน้ำเรา สุดยอดไหม อันนี้ตัวใหม่ทุกคน อันนี้ตัวใหม่นะคะ เออ ฟองน้ำ Mrs. Wow Double Wow ของเขาเนี่ย เออ แบบสุดยอดไปอีกเนาะ ทุกคนดู ดูคราบนะ มันหนามากเลย เออ ขัดก่อนเดี๋ยวผัวกลับมาด่า อุ๊ย ไม่ใช่ ขัดก่อนเดี๋ยวสามีกลับมาด่าค่ะ <laughs> เออ นะคะ ปกติคือไหม้มาหลายอย่างแล้วนะคะทุกคนค่ะ นะคะ รอบนี้คือแบบว่าเหมือนรู้เลยเนาะว่าวันนี้ฟองน้ำเราจะมาถึงนะคะ พอมาถึงปุ๊บก็เลยได้จัดการเลยนะคะ คราบออก โอ้โห น้ำดำมากทุกคน น้ำดำมาก เฮ้ย ว้าวอะ เฮ้ย ออก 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 สุดยอดปะ สุดยอดไหม โอ้โห เลิศมากค่ะ นะคะ โอ้ย แบบนี้ ต่อไปหม้อไหม้เราสบายใจมาก <laughs> แต่ก็ไม่ควรไหม้ใช่ไหมคะทุกคน <laughs> นะคะ มีของดีอยู่ติดบ้านแล้วก็ไม่ควรไหม้นะคะ <laughs> โอ้ย อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลอง ว้าวมาก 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 เลิศมากค่ะ สะอาดเอี่ยมเลยค่ะทุกคน ต้องลอง